เอาแล้ว
ต่อไปนี้จะเป็นการถ่ายวิดีโอนะคะ ระหว่างบอลสาระกับสาระ เดี๋ยวเราจะไปตามดูเพื่อนๆเล่นกันเอง อย่าลืมดูนะคะ
ต้องไปด้วยไหมเนี่ย
ไปค่ะไป นี่ค่ะ เริ่มจากมือโก
มือโก
มือโก ออมมี่ ออมขา ออม
เฮ้ย อย่าให้หันบ่อยๆ กล้องมันเบลอ
ออมเร็วสิคะ ข้างหลังค่ะ ข้างหลังค่ะแป้งออม
นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ
และนี่ก็จะเป็นเพื่อนเรานะคะ เราก็จะไปดูเลยค่ะ
ถ้ามันวิ่งมาปุ้ยบอกเลยนะเดี๋ยวโดน
ยิงไปแล้ว ถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายวิดีโอ นี่ค่ะหนุ่มภูทร7เคค่ะเค หน้าแหกเลยนะคะ
กล้องตกเลยนะคะ
ปวกค่ะไอ้ปวก
ไหนดูปวกเตะบอล
ปวกเตะบอลแล้วนะคะ ไอ้เป้เหนื่อยแล้ว เป้เหนื่อยแล้ว
มันเลย1 นาทีแล้วบอกว่าปุ้ย
ไม่รู้ ลองถ่ายไปเรื่อยๆนะ เป้เหนื่อยแล้ว
นี่ใครนี่ใครนี่ป๊อปนะคะ อันนี้ไอ้เป้เหนื่อยแล้ว หมดสภาพ อันนี้ประมุกบุญบานเย็นค่ะ
เป้ไปดิ เดียวแล้วเดียว แม่ถ่ายอยู่เปล่าเล่นบอลเล่นบอลแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแนะนำคนเล่นกันนะ นี่ ป๊อปป๊อป
ช้าๆดิวะกล้องมันหมุนบลืดบลืด
โน่นเลยค่ะแนะนำ นี่ค่ะกำลังจะมีเรื่องกันแล้วกำลังจะมีเรื่อง นี่มุกค่ะนี่มุก แม่มาถ่ายหมึกเลย
พอยัง พอยังพี่เขาเลยละ